สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลฟ้านะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะฟ้าพาทุกท่านนะคะ มาชม Benelli ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง นะคะ ลูกค้ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ พร้อมออกทริปพร้อมลุยกันเลยทีเดียวที่สำคัญค่ะ มีกระเป๋าหลังมาถึง สาม ใบนะ ใบใหญ่ๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักแชทมาคุยได้เลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าที่จะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าทุกๆท่านแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่สำคัญค่ะ รถคันนี้เปิดราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวเนี่ยเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ท่านใดสนใจนะรีบทักเข้ามาหาฟ้าได้เลยนะคะ อ่าให้ชมสภาพคร่าวๆรอบคันนะคะ ท่านใดที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์เบอร์ฟ้าที่ใส่ไว้ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หก หก สี่ ห้า ห้า สามารถโทรติดต่อเข้ามาหรือสามารถค้นหาใน ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ หรือท่านใดที่อยากชมรถคันจริง แวะมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ